สวัสดีครับสวัสดีครับ พามาเที่ยวบึงแก่นนคร <laughs> เอาดูครับ น้ำกับฟ้าตัดกันเป็นขอบตรงกลางสวยงาม <coughs> ต้นไม้เขียวๆครับ วันนี้แดดอ่อนๆครับเดินแล้ว ก็สบายใจครับ บริเวณ พื้นที่กว้างใหญ่นะครับน้ำ ในบึงแก่นนครกว้างมากครับกว่าจะเดินรอบก็ น่าจะ5 กิโลเมตรนะครับ ที่เห็นไกลๆเป็น ธาตุ9ชั้นนะครับ วัดหนองแวง ท่านใดที่ยังไม่ได้ เคยมาขอนแก่นนะครับให้มาดูนะครับ มีลานออกกำลังกายมี สวนสุขภาพนะครับ มีที่นั่งเล่นนั่ง ชมวิวนะครับโอ้ยแต่ว่ามีขี้หมาด้วยระวัง <laughs> อันนี้อันเก่าป่ะเนี่ย <laughs> ครับด้านข้างจะมีร้านค้านะครับมีพวก เรือนเจ้าพระยาแผนโบราณซาวน่าอะไรนะครับนี่ไม่ได้โฆษณานะ หมายถึงว่าอันนี้เป็นล้อเกวียน สวยงามครับล้อเกวียนโบราณดี เป็นมุมถ่ายรูปนะครับมา เชิญมาชมกันนะครับผม <coughs> วันนี้เขาก็ น่าจะเป็นเทศบาลนะครับมาบูรณะบริเวณ โดยรอบของ บึงแก่นนครนะครับเพื่อ เฉลิมพระเกียรตินะวันแม่นะครับก็มาใส่เสื้อเหลืองมากัน ผมก็ใส่เสื้อเหลืองนะครับไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โอ้ยเหนื่อย โอ้ยจริงๆนะครับเนี่ยกว่ามันจะได้3 นาที <laughs> เมื่อยแขนเลยนะอาจารย์ต้อย
ไม่
<laughs> ตรงนี้เป็นสวนอะไรเนาะนี่สวนสุขภาพของ เครื่องออกกำลังกายของเด็กนะครับมี
ผู้ใหญ่นี่แหละ
สไลเดอร์นะครับ ของผู้ใหญ่ด้วยเด็กด้วยเนี่ย มีที่ออกกำลังกายแขน วอร์มขา ที่โยกเยกนะครับก็มีหลายอย่าง <coughs> โอ้ยด้านนอกมี KFC นะครับ ออกกำลังกายเหนื่อยแล้วก็มากิน KFC ได้ โอ้ยเหนื่อยครับเดินมาแล้วก็เหนื่อย <coughs> ห้องน้ำสะอาดนะครับแถวนี้มี ห้องน้ำบริเวณ ให้บริการเป็นระยะระยะข้างในเขาตัดหญ้านั้นต้อยจะไปเหรอ
เอาสัตว์มันไม่ใช่ปิว
ตัดอยู่ข้างบนใช่ไหม เนี่ยครับห้องน้ำตรงนี้จุดนี้จะเปิดนะครับมาทีไรก็จะได้ใช้บริการตรงนี้นะครับเพราะว่า เขาจะเปิด อยู่ส่วนมากอ๋อเขาใช้ตัดเล็มข้างบนใต้ไม่ใช่ตัดหญ้า ห้องน้ำนี่สะอาดนะครับมี รักษาความปลอดภัยนั่งดูแลตลอดนะครับปลอดภัยมาได้ครับ อันนี้เป็นการตัดเล็มต้นไม้นะครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับพี่
ซาฮกเกี้ยน
ฮะ
ซาฮกเกี้ยน
ซา
ซาฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน
ซาฮกเกี้ยนภาษาจีน
ไหน ตัดให้ดูหน่อยครับมันเป็นยังไงครับเลื่อยเนี่ย โอ้มันไม่กระเด็นใช่ไหมครับ โอ้ ซาฮกเกี้ยนนะครับนี่ ไม่รู้จักชื่อครับขอบคุณครับ ซาฮกเกี้ยน ได้รู้จักต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนะครับซาฮกเกี้ยน นี่ครับซาฮกเกี้ยนตลอดทางเลยสวยงาม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ก็พามา แก่นนครนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม